สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชม ช่องคนแต่นี้ครับก็คลิปนี้กับหนุ่มเสกพาเพื่อนๆมารู้จัก กับสมุนไพรชนิดหนึ่งครับก็คือต้นกำยานตัวเมียครับ ก็ขึ้นตัวไปแล้วครับผมว่าหลายๆคน ก็คงเคยเห็นแล้วนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นสมุนไพรนะครับ นี่นะครับส่วนรากนี่นะครับส่วนรากของต้นกำยานตัวเมียครับ ก็มีสรรพคุณนะครับ ช่วยในการบำรุงกำลังบำรุงร่างกาย บำรุงหัวใจครับแก้การอ่อนเพลียนะครับ รากนะครับก็ยัง ช่วยรักษาโรคผิวหนังครับ สิวฝ้าผดผื่นคัน ก็ได้ก่อนนะครับ ขอใช้รากนี่แหละครับ ไปท่านานะครับ เป็นเครื่องสำอางนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆจะมาต้มกินนะครับ ก็ไม่ต้องกันน้ำข้าวนะครับ กับรากกับยอดตัวเมียครับเอามากินแทนน้ำ ช่วยในการบำรุงกำลังนะครับ หรือว่า จะมาดองเหล้านะครับ เพื่อมากิน เป็นยาที่ว่าเสริมสมรรถภาพทางเพศนะครับ ทางชายแต่หญิงแล้วครับก็คลิปนี้ครับหนุ่มเสกก็เอาเรื่องเล่าของสมุนไพรกับยาตัวเมีย มาบอกเราเขาซิกับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ทางนั้นนะครับการที่ว่าเอาสมุนไพรได้มาจ่ายกันก็ควรศึกษาคณะการกินวิธีการจ่าย ให้ถูกต้องด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากมาย ที่มาติดตามชม ที่มาให้กำลังใจ ช่องคนไทยนี้ครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ